อุปกรณ์นะครับที่ ชาว วิบากสายป่านะครับ จะควรจะต้องมีนะครับก็คือกระเป๋านะครับที่บรรจุน้ำไปใช้ระหว่างเดินทางนั่นเองนะครับก็ อันนี้ตัวนี้เป็นของ Enduristan นะครับ Lyndon's Herricance Hydro นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นตัวกระเป๋านะครับซึ่งเป็นเป้น้ำที่เป็นเป้น้ำจริงๆคือนะครับแต่ไม่ได้เผื่อสำหรับการใส่สัมภาระอื่นเยอะนักนะครับก็ จะมีช่องใส่ของแค่ตรงนี้ด้านล่าง นี่แค่ช่องนี้นะครับแล้วก็ความสูงขึ้นมาประมาณตัวหนังสือเนี่ย นะครับไม่ได้สูง ไม่ได้ใช้ตลอดแนวนะใส่แค่ด้านล่างแล้วก็สูงแค่ตัวหนังสือใส่พวกโทรศัพท์ หรือ กระเป๋าสตางค์กระเป๋าบัตรอะไรเงี้ยของจุกจิกกุญแจรถเนี่ยน่าจะได้นะครับ เป็นซิปสั้นๆนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะใช้ สายเขาจะ ห <coughs> นาๆหน่อยแล้วก็จะปรับสาย ได้หลาย step นะปรับได้ทั้งสายด้านในซึ่งเป็นตัวรองบ่า รองบ่าตัวนี้มีฟองน้ำนุ่มๆให้ แล้วก็สายด้านนอกนะครับแล้วก็ตัวอันนี้คือตัวล็อกนี่ ด้านหน้าสะดวกอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำพอสมควรนะครับ ตัวล็อกสายด้านข้างนะครับลุกขึ้นลงได้นะ อันนี้ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ขายราคาขาย 3,900 3,900 นี่แค่ตัวนี้นะแค่ตัวกระเป๋านะครับไม่รวมถุงน้ำนะครับตัวถุงน้ำนี่ก็จะเป็นตัวนี้ใช้คู่กับตัวนี้นะครับ Hydropack HP03 ตัวนี้นะครับใช้คู่กันนะเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้ผมต้องใช้แล้ว ก็จะเป็น แบบสีขุ่นนะครับ ตัวเส้น สีฟ้าเนี่ยเขาบอกเป็นตัวล็อกเพื่อ จำกัดปริมาณในการบรรจุถ้าเราปลดล็อกตัวนี้ มันจะใส่ได้3 ลิตรแต่ถ้าใส่ล็อกไว้เงี้ยมันจะใส่น้ำได้2 ลิตรครึ่ง เหลือเฟือนะ มีสเกลวัดปริมาณน้ำเนี่ย ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อสาย ซึ่งสายก็มีให้มาในชุดนะครับ เป็นสายแบบนี้เลย สายมีหุ้มด้วย ไม่ใช่สายใสๆไม่ใช่สายแบบไม่ใช่สายยาง PVC ท่อน้ำอะไรประมาณนั้นนะ สายดีสายดีอันนี้เป็นหัวมีซีลโอริงยางติดมาด้วยนะครับแล้วก็ ตัว อันนี้ตัวดูดน้ำนะครับมีฝาปิดมาให้เสร็จเลยนะครับเพราะว่าถ้าทั่วไปไม่มีตัวฝาปิดจุกปิดมาให้เนี่ย เวลาเราขี่ไปแล้วฝุ่นมันเคลือบอยู่นะคำแรกนี่ฝุ่นเต็มๆกว่าจะได้กินน้ำต้องบ้วนทิ้งก่อน อันนี้มีฝาครอบมาให้นะครับแต่อันนี้เขาซีลพลาสติกมาเดี๋ยวคงต้องแกะออกนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมประกอบร่างก่อนดีกว่าเพื่อการใช้งานในวันนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็คงไม่มีอะไร ใส่เข้าไปดื้อๆอันนี้กดเพื่อปลดเนาะ กดเปิดทางเขาหน่อยแล้วก็ดันเข้าไปสุด ดังแก๊กโอเคใช้ได้ พร้อมแล้ว ใส่น้ำตอนนี้เขาใช้ตัวล็อกแบบไหนน่าจะเป็น นี่ส่วนมากจะใช้แบบนี้แหละ ใช้เป็นกระสวย ล็อกมาแต่ตัวนี้ดีเขามีไกด์ คือตัวนี้นะครับมันจะเป็น ใน เป็นแถบแข็งแล้วก็จะมีตัว ร่องเอาไว้ให้เสียบเข้าง่ายเพราะว่า ตัวเนี้ยง่ายเลยไม่ต้องเล็งไม่ต้องรีดมากนะครับเปิดฝาขึ้นมา ยังไงต่อ ปึ๊บอ๋อมีนี่มีที่แหวกข้างๆมีที่ให้เกี่ยวมือแหวกด้วย ฟึบนะเปิดได้ละ โอเค ก่อนจะใส่น้ำจริงขอใส่น้ำล้างก่อนนะ ครับ แล้วก็ปิดลงไปแล้วก็เขาใช้วิธีพับตรงนี้ พับลงเสร็จปุ๊บผมลงคว่ำดูเลยนะมาบเข้าไป อยู่ครับ ซีลแน่นอนแน่นหนา ขอล้างก่อนรอบหนึ่ง โอเคผมเทน้ำออกแล้วแล้วเดี๋ยวผมใส่ไป1 ขวด1 ขวดขายก็ประมาณ ลิตรครึ่งนะเอาไปเท่านี้ก็พอ วันนี้อากาศ ไม่ร้อน เพราะว่าวันนี้ดูแล้วเมฆเยอะนะครับแดด จะแรงไหมนี่ต้องไปลุ้นระหว่างวันแต่ว่าที่แน่ๆคือตอนเช้าเนี่ยมันยังไม่มีเหงื่อเลย แต่ก็ต้องจำเป็นครับต้องเอาไป เพราะว่าถึงตรงนั้นเนี่ยคงไม่มีใครมาช่วยใครได้เราไปขอน้ำคนอื่นเขาก็ไม่ดี คนอื่นเขาอุตส่าห์เตรียมมานะครับเดี๋ยวผมใส่ไปลิตรครึ่งนะ กรอกให้หมดขวดไปเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับผมไม่ได้แกะ โอ้แกะหรือไม่แกะวะเนี่ยมันล็อกไหมเนี่ยเดี๋ยวดูกัน อ๋อตัวล็อกมันยังอยู่อันนี้คือเกี่ยวถุงไว้นะครับมันจะเห็น ตัวนี้มันจะบุ๋มๆหน่อย มันนี้เต็มๆนี่จะใส่2 ลิตรครึ่งโอเคเรียบร้อยผมก็พับเก็บ เดี๋ยวมาดูใส่กระสวยกันดีกว่าว่ามัน ถ้าทำแบบนี้มัน ผมว่าน่าจะง่ายอ่ะ เนี่ยพอมีร่องแล้วมันง่าย ใช่ เนี่ย เรียบร้อยโอ้โหชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย ง่ายจริง เดี๋ยวเราบรรจุใส่ ในถุงกันดีกว่า ใส่ไงวะ นี่เปิดจากด้านหลังนะครับ ตรงตัว H2O เนี่ย นี่ไง ปึ๊บ ก็คงหย่อนลงไปเลยมั้ง จริงๆเอาถุงใส่เข้าไปก่อนน่าจะง่ายกว่ามั้ง <laughs> ไม่แน่ใจแต่ผมอยากเห็นถุงก่อนเนาะก่อนที่จะใช้งาน เอาด้านที่เป็นข้อต่อสายใส่ลงไปนะครับ จะเก็บเข้าไปข้างในเลย เก็บตัวนี้เข้าไปข้างในเรียบร้อยปึ๊บอันนี้เราก็ วายสายยังไงอ่ะอ๋อมันถุงมันเปิดอยู่แล้ว ตัวนี้มันเปิดกว้างแล้วนะครับ ก็เอาสายออกมาแล้วก็ เอาสายออกมา แล้วก็มาเกี่ยวเก็บเข้าตรงนี้ ปรับเข้าไป นี่ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะผมคิดว่านะเพราะว่า สายเนี่ยตัวล็อกเนี่ยมันน่าจะมันทำเป็นตัวนี้ เป็นตีนตุ๊กแกไว้นะครับมันน่าจะเอาไว้ใช้ได้ทั้งขวาทั้งซ้าย แล้วแต่สะดวกนะครับ โอเคที่เหลือก็เป็นเรื่องของ fitting ของสายของสายหลังไหล่ตัวนี้ ว่าจะใส่ให้มันพอดีเนาะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันกับEnduristan Lyndon's Herricance Hydro เป้น้ำใบนี้ใบใหม่ โดย Koala Riders ครับ โอเคครับวันนี้จบทริปแล้วเดินทางแล้วก็ใช้ตัวนี้เป้น้ำของ Enduristan กระชับดีนะ ผมว่ามันเข้ากับ มันชิ้นงานสายตัวสายตัวรั้งพวกนี้มันเป็น แบบหนาแล้วก็แข็งแรงอ่ะมันทำให้รู้สึกแนบแล้วก็อยู่กับตัวมันคงที่มันไม่โยกไปโยกมานะครับก็ระดับของการคาดแล้วก็สายที่มันเยื้องเข้าข้างตัวเนี่ย มันดึงได้ บอกไงมันไม่แกว่งอ่ะมันไม่รู้สึกเกะกะหรือว่าย้ายที่ให้แบบเรารำคาญเสียสมาธิเวลาขี่รถ ก็ โอเคนะชอบเลยอันนี้ผมที่ผมใส่คือมีเกราะอยู่ด้านใน มันจะพอดีเลยนะครับมีเกราะอยู่ด้านในเนี่ยเซ็ต สายที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยมันจะพอดีเลยแต่ถ้าตัวเปล่าเมื่อวานนี้มันจะหลวมๆโคลงๆไปนิดนึงนะครับตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น รุ่นที่ จะ ทำมาสำหรับพวก ใส่เอาไว้ ด้านในของเสื้อสไตล์ adventure เสื้อคลุมเพราะว่า มันออกแบบให้บางแล้วก็ การใช้งานเนี่ยก็คือจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันไม่สามารถที่จะใส่ของอย่างอื่นได้เยอะ นะครับเน้นๆเลยคือจุน้ำน้ำนี่จุมากสุดได้ถึง3ลิตรนะครับ3ลิตร แล้วก็ของใส่ได้นิดหน่อยพวกกุญแจรถโทรศัพท์เป๋าตังอะไรพวกนี้มีช่องใส่เหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะ นะครับก็ ราคาตัวนอกเนี้ย 3,900 นะครับ ส่วนถุงน้ำด้านใน 1,700 บาทขายแยกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการขับขี่ที่สะดวกมากนะครับของ Enduristan ที่ สายป่า ควรพิจารณาไปเลือกใช้นะครับ